ถ่ายรูปให้น้องหน่อย
เพิ่นบ่สันแล้วครับแต่ว่าเพิ่นรับให้อยู่ ครับไปนั่งรอด้วยนะครับ
เบ้อย่าเอาไว้พื้น
ยกน้ำขึ้นด้วยครับเด้อ กระเป๋าสะพายไปด้านหลังด้วยครับ
โอ้ยได้เนาะ
อันนี้ขยับมาทางนี้ได้ไหมครับ
เข้ามาแม่เข้ามาเลยบ่น่ะ เข้ามาแม่เข้ามาเข้ามาเออเข้ามา เออ มานั่งลงนั่งลงเออนั่งนั่งให้เพิ่นพ่อให้ เออนั่ง
บันไดบูชาที่บ้านนะครับ น้ำวางลงครับ โอเคนี่ให้ วางเลยครับนี่ครับ
วันนี้พี่กรณ์ไม่ได้ถือว่าเห็นต้นตาบ่
นี่
เออเพิ่นเอาไป
แบ่งในน้ำมงคลได้เลยนะครับ สาธุสาธุ
อันนี้เขาเอิ้นบ้านหยังเถอะแม่
ทำไมอ่ะ
ท่านไม่รับ
วันนี้จะไปรดน้ำในอำเภอ
โอ้เก็บไว้รดน้ำในอำเภอดีกว่าแล้วท่านไม่รับครับเก็บไว้ท่านไม่รับ
พออันนี้เขาเอิ้นบ้านหยังพอ
นะครับ
บ้านหยังนี่
บ้านแหลมทองครับ
บ้านแหลมทองตำบล
13ครับอำเภอวานรนิวาส
บ้านแหลมทองหมู่13ตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร12 เมษายน 2566
ช่วงนี้ขอคนถ่ายภาพนิดนึงครับ ขอความกรุณานิดนึง